ป่านในนอสาตาอีนางสิไปปน ข้าวเป็นคนนั่งบ่สั่งทำบุญเดแต่องค์กอแต่ทรงท่าแต่แป้งแหลงเศร้าแวนบ่วาง กำเก่าข้างนางเราคะนิ่งเห็นพ่อแม่เอ้ย อานิจังสังขารเว้นแต่เดิมสนองน้อง นางง้อยน้องกินเสี้ยวกุ้งเต็มพุงบ่หูอิ่มผัวจึงพาปล่อยทิม อินท่าอาย พี่บ่มองโอ้ยน้อน้อง ได้คำให้ ได้คำให้ น้อพี่เอ๋ยน้อพี่เอ๋ย
เหลียววัดนี้ขันแม่นินที่ลาดเจ้าเป็นห่วงข้านิ่งเมียนี่แล้ว คิดอยากเห็นเมียนกกับผู้เป็นดอกเมียเขา นางที่ถือศีลมันสำคัญหรือว่าบ่อินอยากหูว่าน้องสิถือมันเป็นสำใด คิดแล้วได้เสด็จดวงหลอกน้องนี่แล้ว แป้งโตเป็นป่าตายสิลองไหลน้องเป็นน้ำน้ำขันแม่นตีตายฟงฟูลอยบดินดันตายอยู่ไกลฟังน้ำโอ้ยลิ้ม นอง บาดยางบางเอ้ยบลิมนอง แม่นยางบาดเดือดัง นา
บาดนี้หันมากาวบนบันลาอ่อนสู่สาดาก็แล้ว นางจำศีลภาวนา สู่วันแรงเศร้า อันนี้น้องนางเงาเศร้านางก็จำจือความที่อายได้บอกน้องจำไว้สิบ่ลืม พ่อเอ้ยพ่อ นับแต่จำศีลสร้างสามันบ่เป็นปอยพ่อแม่เอ้ย โอ้ยได้หนอมีแต่กินแต่น้ำซิวกุ้งกะบ่ เห็น ขั้นแม่อิดเมื่อยลา จนจอยพนังหิวพ่อแม่เอ้ย ยามมาเห็นปลาซิวลองตายดอกมาไกล โอ้สุสดาจำศีลมาได้3 มื้อ รู้สึกว่าเมื่อยหลายเด้มื้อนี้เห็นปลาตายลองน้ำมา จังใดก็ตามแต่สุสดาสิสวบกินปลาตัวนี้ถ้าได้กินปลาแล้วก็คงสิบ่ตาย โอ้ ปลายังบ่ทันตาย โอ้ โอ้สุสดา บ่ไหวแล้ว สุสดานางเอ๋ยามมาจำศีลสร้างสามันเอ้ยบ่เว้นปล่อยเด้หนอ สุสดานางเอ้ยมีแต่กินแต่น้ำสิวกุ้งกะบ่เห็น คันไม่อิดเมื่อยล้าจนจอยพะนางหิวเด้หนอ ยามมาเห็นปลาซิวลองตายดอกมาไกล นึกว่าป่าตายแล้วนกยาวก็เลยสวบพ่อแม่ คันแม่คาบขึ้นแล้วป่าดินก็เล่า นางเลยย้ายไกลไปเอ้ยบ่ลิงลำมาเด้หนอ คันแม่สามสี่มือสิวกุ้งกะบ่มีแน่นอ คันแม่กินแต่น้ำจุนยางบ่มีไหวเด้หนอ นางเลยมรณะตายอยู่ฝั่งนองดอกลิมน้ำ คันแม่กับหมอสิลสิมีบ่ได้ดัง นางดอกยังดับสีเมียน คอยฟังเรื่องต่อนิทาน
โอ้ยน่าเสียดายเสียดายเนาะพี่น้อง
ได้ยินลูกเมาหาย น้ำลิ้นลวงจากดวงตาเทน
ใจเลยไขคำควรว่าแม่มายินดีด้วย ลูกแม่เอ๋ยได้กินหมูลืมป่าห่วยพบคนรวยเจ้าสดลืมพ่อแม่มีเท่าแก่ซอยคำสดลืมซ้ำพ่อแม่คิง ตั้งแต่เขาก่อนจีเจ้าคือบ่เป็นอย่างลูกแม่เอ๋ยสื่อเสียงดังสั่งไหลลืมผู้ภาคเพี้ยนถนอมเลี้ยง ได้ยินเสียงมันดาตานมหาแดงเลยระเบิดห้องตะเพิดสนันกองเอามือสี่ส่งทาง หัวคอยพุ่มสิแตกมางเจ้าอย่าก้าวสำหาว ถ้าลูกสาวเจ้านี้ไปจะลำไหลหลายลิน แขกได้ยินก็ใจเต้นบ่เคยเห็นพัตวาดพระมารยาแบบนี้บ่เคยพอพบพาน ซุ่มอยากน้องบางท่านเคยเห็นพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยายมีรู้ชัดเจนประจักษ์แจ้ง มหาแดงลืมถิ่มวงว่านอันสูงทรงพอมายำห่อแล้วพะเลหายไหลหนี พ่อรู้จักจังสี่รีบหนีด่วนว่าอำลาใครว่าจะบอกความจริงให้ทุกคนเห็นโห ผ้ากระเดินหนีหน้าโดยบลาบอกเก่ารีบโกยเอาไอ้เกียงเกียงสั่งนางหน้าทานมาหา เท่าตาสาเล่าเฮให้พาลูกเมียเดินออกเด้นอ หอดข้างนอกสวนลูกเต่ากับเมียเต่าดอกเต่าคืน เน้นทองคำให้สะอื้นสงสารพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยา
โอ้ยได้หนอคันเป็นพี่หักน้องไปบอกยามาขอพี่เอ๋ย มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เตียงเฮียง สอน ละเงินบ่มีกะตำถอนบ่มีหยังกะตำสร้างพี่นางเอ๋ย เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนธูปไต่มาให้บ่ว่าหยัง รุ่นนี้นางบ่ตีอายแนวใดบ่ตีพี่พี่นางเอ๋ย กะดำเอ๋ยแม่นสิดำขี้หลีกะยัง ยอง ว่าแทงทองเอ๋ยว่าแทงทองเอ๋ย ย อายเอ้ย ข้าเป็นอายหักน้อง ก็ให้ยามาขอสันตัว มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เตียงเฮียงสอน เงินบ่มีกะตามทอนบ่มีหยังกะตามสร้าง เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนตูบไตมาให้บ่ว่าหยังดอกอายเอ้ย
รุ่นนี้อย่าตัวอายเด้อ อายกลับเมื่อนี้อายสิไปบอกยามาสู่ขอ เงินบ่มีน้องกับบ่ได้ว่าสันบ่รุ่นเอ้ย
บ่รุ่นบ่ว่าดอกอายเอ้ย
โอ้ยคันสั่นอายสิลาเมื่อคนละสั่น เลี้ยวบัดนี้ฟังการสาวรุ่นนี้ โอ้ย อ๋อ มาบัดนี้ขันเป็นท่าจังสันพี่สิสั่งดอกลาเมื่อได้ละน้อง พี่ศิลานุ่นนางสิห่างเคียงดอกข้อหน่อย ขันว่าสมสลาวซอยรุ่นนี้สีสักงาพี่ศิลานาดน้องสิคืนบ้านยานเฮา พี่สิไปปากบอกให้ยาดอกมาขอนี่แล้ว พี่เสี่ยวมังแทงเป็นมิ่งเมียน้องของอาย ขันเป็นสายสมอนน้องสาวรุ่นนี้แฟนของเพียง นางเอ๋ยนางคำเอ้ยคำสิขอลาเอ้ยทอนี้ โอ้ยวัน นามจังพบกัน สาวคนงามเอ้ย โอ้โอ้